สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนถึงวิธีการดาวน์โหลดติดตั้งกระเป๋า MetaMask บนอุปกรณ์ของเรานะครับ ซึ่งกระเป๋าตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเงินดิจิทัลที่เราสามารถเชื่อมต่อกับ DeFi ต่างๆ ได้นะครับสำหรับการดาวน์โหลดติดตั้ง ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ metamask dot io เน้นย้ำว่าเราต้องเช็คดีๆก่อนนะครับ ว่าเป็นเว็บไซต์ที่ถูกต้องจริงๆ ก่อนที่ทำการดาวน์โหลด เพราะบางครั้งก็มีเว็บไซต์ปลอมที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ และพอกดปุ่มดาวน์โหลดไปแล้ว มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกว่าจะทำการติดตั้งบนระบบปฏิบัติการไหน มีทั้งบนเบราว์เซอร์ที่เราใช้อยู่ iOS แล้วก็ Android ก็ขึ้นอยู่กับของแต่ละคนนะครับ แต่สำหรับของผมที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็น Google Chrome ผมก็จะเลือกเป็น Install MetaMask for Chrome นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะมีหน้านี้ขึ้นมา ก็ให้เรากด Add to Chrome แล้วก็ Add Extension นะครับ ซึ่งมันก็จะใช้เวลาดาวน์โหลดสักพักหนึ่ง และพอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีแท็บนี้ขึ้นมา ก็สามารถกด Get Start ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีให้เราเลือกอยู่ สอง ตัวเลือก ถ้าเกิดว่าเรามี wallet อยู่แล้ว เราก็สามารถกด import เข้ามาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเพิ่งสร้างครั้งแรก ก็ให้เรากดไปที่ create a wallet ไปนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะ create ขึ้นมาใหม่นะครับ พอกดสร้างไป ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้ MetaMask ทำการเก็บข้อมูลเพื่อนำไปพัฒนาระบบหรือเปล่า ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้ทั้ง I agree หรือ No thanks ก็ได้ทั้งคู่นะครับ จากนั้นให้เราทำการสร้าง password ของเราขึ้นมาขั้นต่ำ แปด ตัวอักษร ทำการยืนยัน password แล้วก็ติ๊กยอมรับข้อตกลง การใช้งาน แล้วก็กด create สร้างบัญชีได้นะครับ ต่อไปก็จะมีวิดีโอเกี่ยวกับความปลอดภัยของ wallet ตรงนี้ก็สามารถกดดูได้ไม่นานมาก แล้วเราก็กด next ในหน้าถัดไปตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญมาก ตรงนี้จะเป็น Secret Backup Phrase หรือที่เรียกกันว่า Seed นะครับ จะเป็นคำภาษาอังกฤษเรียงต่อกัน สิบสอง คำ ให้เรากดดูที่ตรงนี้ แล้วก็ทำการจดออกมานะครับ Seed ในส่วนนี้เราต้องเก็บไว้ดีๆเลย เพราะถ้าคนอื่นรู้เขาก็จะสามารถเอาเงินใน wallet ของเราไปได้เลยนะครับ และพอเรากด next ในหน้านี้ก็จะเป็นการยืนยัน seed ของเรา ก็ต้องนำคำภาษาอังกฤษที่อยู่ตรงนี้ขึ้นไปเรียงตามลำดับก่อนหน้านี้นะครับ และพอเราเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กด confirm ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้ง MetaMask ก็กด All Done แล้วหลังจากนั้นมันจะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้ เป็นกระเป๋า Ethereum ของเรานะครับ โดยในตอนนี้เราก็จะอยู่บน Ethereum Mainnet อีกอย่างหนึ่งผมแนะนำว่าให้เรากดไปที่ Extension รูปจิ๊กซอว์ด้านบนนะครับ แล้วกด Pin MetaMask ไว้ด้วย เพื่อที่จะง่ายต่อการใช้งาน เราสามารถกดใช้งานได้จากรูป MetaMask ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะทำการโอน เราก็สามารถ copy address wallet ของเราที่อยู่ด้านบนตรงนี้ เพื่อใช้ในการโอนเหรียญได้นะครับ นอกจากนี้เวลาที่เราออกจาก MetaMask หรือปิดเบราว์เซอร์ไปเรียบร้อยแล้ว เวลาที่เราเข้าใหม่ เราก็ต้องใส่ password ที่เราตั้งเอาไว้เพื่อใช้งานนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราลืมรหัส ก็สามารถใช้ Secret Recovery Phrase หรือคือ seed คำภาษาอังกฤษที่เรียงกัน เพื่อเข้าใช้งาน wallet ของเราได้นะครับ ดังนั้นเราจึงต้องเก็บรักษารหัสผ่านกับ seed เอาไว้ให้ดีนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับวิธีการติดตั้ง MetaMask บน Google Chrome นะครับ ในส่วนของระบบปฏิบัติการอื่น การติดตั้งก็จะคล้ายๆกัน ก็สามารถทำตามได้นะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม โดยผมก็จะคอยอัปเดตข้อมูลข่าวสารการลงทุนต่างๆ อยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ